สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันอีกครั้งในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนปัญจนวิทย์นะคะ กับคุณครูทิสิทธิศาสตร์นะคะ นักเรียน วันนี้นะคะนักเรียนเรายังอยู่ในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของหลักคำสอนของศาสนาต่างๆนะคะ หลักคำสอนที่เราจะเรียนคือหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม และหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะนักเรียนเราไปดูหลักคำสอนของศาสนาอิสลามก่อนนะ คะ ศาสนาอิสลามนะคะ มีคัมภีร์อัลกุรอานนะคะเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนนะคะของศาสนาอิสลาม อันใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของชาวมุสลิมนะคะนักเรียนเราไปดูหลักคำสอนของศาสนาอิสลามกันนะคะนักเรียน หลักคำสอนของศาสนาอิสลามนะคะมีหนึ่ง หลักศรัทธาหกประการนะคะแล้วก็หลักปฏิบัติห้าประการนะคะที่ชาวมุสลิมได้นำไปปฏิบัตินะคะนักเรียนเราไปดูหลักศรัทธาหกประการก่อนนะคะว่ามีอะไร ค่ะนักเรียน เราไปดู หลักศรัทธาหกประการของศาสนาอิสลามกันนะคะประการที่หนึ่งนะคะนักเรียนศรัทธาในอัลลอฮ์ ประการที่สองนะคะศรัทธาในเทวทูตของอิสลาม ประการที่สามนะคะนักเรียน ศรัทธาในคัมภีร์นะคะ ศรัทธาที่สี่นะคะศรัทธาในศาสนทูต ศรัทธาที่ห้านะคะนักเรียนศรัทธาในวันพิพากษาโลกและศรัทธาที่หกนะคะศรัทธาในบทกำหนดสภาวการนะคะนักเรียนนี่คือหลักศรัทธาหกประการที่ศาสนาอิสลามได้ ยึดถือนะคะ ต่อไปเราไปดูนะคะ หลักปฏิบัติห้าประการนะคะหลักปฏิบัติห้าประการของศาสนาอิสลามนะคะว่าปฏิบัติอะไรบ้างนะคะข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียน เราไปดูกันนะคะ หลักปฏิบัติที่ชาวมุสลิมต้องนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนการปฏิบัติตน การปฏิญาณ ตน ข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนการปฏิญาณตนว่าจะนับถือและยึดมั่นในพระเจ้าองค์เดียวนะคะประการที่สองนะคะการละหมาด เพื่อแสดงความเคารพต่อพระเจ้าวันละห้าเวลานะคะนักเรียนประการที่สามนักเรียนการถือศีลอดในเดือนเราะมะฎอนค่ะนักเรียนประการที่สี่ค่ะการบริจาคทาน ประการที่ห้าค่ะนักเรียนประการสุดท้ายนะคะ ประการสุดท้ายการประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะ ซึ่งชาวมุสลิมนะคะควรปฏิบัติอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตนะคะนักเรียนนี่คือหลักปฏิบัติห้าประการของศาสนาอิสลามนะคะศาสนาอิสลามหรือเราเรียกชาวที่ชาวอ่าหรือเราเราหรือที่เราเรียก คนที่นับถืออิสลามนะคะที่คนที่นับถือศาสนาอิสลามว่าชาวมุสลิมนะคะใช้หลักปฏิบัติ ห้าประการนี้แล้วก็ใช้หลักศรัทธาหกประการนะคะในการนับถือศาสนาอิสลามนะคะนักเรียนต่อไปเราไปเรียนอีกหนึ่งศาสนานะคะนักเรียน ศาสนาคริสต์นะคะเราไปดูหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะนักเรียนศาสนาคริสต์มีคัมภีร์ไบเบิลนะคะเป็นคัมภีร์ที่รวมคำสอนนะคะหลักคำสอนที่สำคัญที่ควรนำปฏิบัตินะคะได้แก่ หลักความรักที่พระเยซูทรงสอนว่าจงรักพระเจ้ารักครอบครัว รักเพื่อนบ้านและรักเพื่อนมนุษย์ แล้วจะได้ความรักจากโลกเป็นสิ่งตอบแทนนะคะนักเรียนสำหรับ หลักคำสอนนะคะวันนี้เราเรียนหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม เรียนหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะนักเรียน ศาสนาทุกศาสนานะคะสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราค่ะนักเรียน ไปดูเลยค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะให้นักเรียนวาดภาพการทำความดีของตนเองที่เคยทำ พร้อมอธิบายภาพค่ะนักเรียนนักเรียนเคยทำความดีอะไรนะคะไปดูตัวอย่างนะคะนักเรียน นี่นักเรียนเคยทำไหมคะ การช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านก็เป็นการทำความดีนะคะนักเรียนรดน้ำต้นไม้กวาดบ้านถูบ้าน ช่วยดูแลน้อง ล้างจานก็ถือว่าเป็นการทำความดีนะคะนักเรียน การทำความดีนี้มีชื่อว่าอะไรคะนักเรียน ความดีที่ทำนักเรียนก็บอกคุณครูด้วยนะคะความดีที่ทำคือช่วยแม่ล้างจานนะคะอธิบายภาพด้วยนะคะนักเรียนอธิบายภาพค่ะ ช่วยแบ่งเบาภาระของแม่โดยช่วยล้างจาน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ นักเรียนคุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ นักเรียนสวัสดีค่ะ